จ้า ย่างน้ำตก ต้มแซ่บแจ่วเพี้ยผักมาเป็นสวนจ้า มาจ้าน่ากินบ่คะน่ากินบ่คะ ข้าวเหนียวหนึ่งกระติบนึ่งร้อนๆค่ะ มาเด้อมาเด้อ แจ่วยายติ๋วนี่เผ็ดสะเดิดเด้ออันนั้นแจ่วลูกเขยหันบ่เผ็ดนั่น มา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 กินนำยายติ๋วจ้าพี่น้องจ้า มาแซ่บๆนำกันจ้าซอยแล้วจ้าซอยแล้วอ้างบางหันยังบ่ซอยจ้า อ้างบัดนี้มันบัดกินเด้อค่ะเด้อมาค่ะมา มากินกับแม่ติ๋วเด้อต้มแซ่บ ย่างน้ำตกจ้า อยากกินซอยจุคือเพิ่นอยู่กินบ่เป็นจ้าก็เลยได้อันนี้มาอ้างได้อจ้าเด้อกินเนื้อได้เนื้ออันนี้มาอ้างจ้า บ่อ้างหลายเด้อจ้าเด้อ อ้างจากหน้าที่กลัวๆจ้าเพราะมันมีหนังขายยาเนาะค่ะเนาะ พี่ไอเพิ่นจะให้บ่ มากินยามมื้อแลงเด้อค่ะเด้อมาค่ะมา ผักก็มี นี่ใบมะตูมซาอุเด้อบ้านแม่ติ๋วเอิ้นใบบักตูมซาอุ แม่ติ๋วเห็นในคลิปบางคนเพิ่นก็เอิ้นบักตูมฝรั่งเนาะ ผักชีฝรั่งจ้าต้นหอมผักชีลาวถั่วพูกะหล่ำปลี มะเขือม่วงมะเขือเปราะ ผักรวมค่ะแตงนะคะ มาจ้ามา มาแซ่บๆนำแม่ติ๋วจ้า น้ำแจ่วเพียนี่แจ่วเพียสูตรเมืองหนองคายด้วยจ้ะแจ่วเพียผัดนะคะ โขกตะไคร้โขกหอมกระเทียมพริกดิบนะคะโขกหอมนี่จะให้เยอะๆจากหอมแดงนะคะให้เยอะๆโขกแล้วก็เอาผัดพริกแกงเหมือนผัดกะเพราก่อนค่ะ พอ พริกหอม ส่งกลิ่นหอมขึ้นมาแล้วก็เอามะเขือเทศนะคะหั่นมะเขือเทศฝอยๆเลยค่ะ หั่นลงไปนะคะ เอาตามชอบเราเลยนะคะ พอมะเขือเทศเละแล้วเป็นซอสแล้วนะคะกับพริกเข้ากันเป็นซอสแล้ว ก็เอาน้ำเพี้ยกองลงเลยนะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไป พริกชูลงไป จ้ะ ถ้าไม่ขมก็ใส่ดีลงไปค่ะ อันนี้คือสูตรแม่ติ๋วนะคะ ผัดให้เข้ากันแล้วชิมดูค่ะใส่น้ำปลาลงไปนะคะ ไม่มีปลาร้านะคะ <laughs> ว่าวหยอกว่าวหยอกจ้า นั่นแหละแล้วก็ เอาลงมาปรุงไว้ให้มันเย็นแล้วก็มาใส่ข้าวคั่วใส่พริกป่นซอยหอมใส่เด้อค่ะเด้อเป็นเครื่องลาบเฮานี่แหละค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เขามารับชมเด้อค่ะเด้อที่มากินน้ำแม่ติ๋วจากขอ3 นาทีเพื่อลงบ้านแดงด้วยบ้านฟ้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ต้มแซ่บนี่ยายติ๋วจะใส่พริกป่นอีกเด้อค่ะเด้อให้มันแดงๆสดแซ่บๆจ้ะ ไม่เอาเปรี้ยวนะคะเป็นต้มแซ่บขมนะคะ มันจะเป็นน้ำตกขมต้มแซ่บจ้ะ นะคะมาจ้ะมาแซ่บๆจ้า ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย